สบายดีดีไหมฮะครับพี่น้องครับผม บรรยากาศช่วงใกล้เที่ยงครับ สถานที่ทำการแสดงมื้อนี้ มันหมานเด้อพอ แต่ว่าไปเอาหม่องได้คือผักบุ้งนั่นแหละมันจังสิ มันจังสิเอายากนะจังหน่อยไปเอาไปหม่องหันหม่องมื้อนั้นมันเอาง่ายโพด ทีมงานสิไป ว่านปลาหม่อง อาทิตย์บ่แม่นอาทิตย์ดอกมารอบก่อนที่เฮาไปเล่นอยู่อั่นอิหยังก่อ กบินคือกันนี่แหละครับเพิ่นพาไปว่านอยู่สถาน อยู่หนองเพิ่น ปลาหลายครับ วันนี้ก็สิไปอีกครับ
มันร้อน
อันนี้ ทีมงานเจ้าภาพเพิ่นเลี้ยงไอติมขอบคุณหลายๆครับ
เออบอกบอกเขามาเอาเลยมันร้อน
ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆ
เพราะว่าต้องนับ เลียนเข้าไปทางไหนบุเลยไปให้หมอลำเลยเจ้าไม่เมื่อย
เอาเลยครับโอ้ยขอบคุณหลายๆครับเอาไปฝากเพิ่นเนี่ยบังล่ะ พออย่างนี้เอาไปอีก
เอาเลยกินเลย
ขอบคุณหลายๆครับ
อากาศมันร้อน
แม่นครับ
เอาเลย อ่ะอันนี้แบบตักอันนี้แบบแทง
เอาเอานี่เนาะครับ
เลือกได้เลยค่ะเอาเลย
แทงผู้ใดเอาแทงมาทั้งที่
ขอบคุณหลายๆเด้อครับทีมงานเจ้าภาพ
เพิ่น
ทีมงานท่านนายกคน
นี่นี่นี่
ขอบคุณหลายๆทีมงานท่านนายกครับทีมงานเจ้าภาพทุกคน ใจดีใจงามใจกว้าง ใจใสศรัทธาก็ว่า เพิ่นเลี้ยงไอติมทีมงานเฮาครับ แบบตักก็มีเด้อจะไปเอาด้านเดียวเลยพี่มาเอาพี่น้ำเนี่ยเนี่ย
ตักข้างนี้ก็มีเด้อ
เฮ้ย
ไปมาไอติมไปกิน
ไอติมครับ
ไปเลยเด้อ
เหมาไว้เหมาสองคันแล้ว
เหมาไปแล้ว
เหมาสองคันครับ มาเอามาเอาพี่น้อง
เอ้ยเขามากิน พี่สารไปเรียกทีมงานหมอลำมาเอาไอติมไปกิน
ไอ้ล็อกล็อกกลางที่เหลือ
ขอบคุณครับทีมงานเจ้าภาพรับเหมาไอติมเลี้ยงทีมงานครับ ทุกคนเลยครับที่อยู่ใน แขวงเขตเขตแขวงแห่งนี้ <laughs> มาเอามาเอาครับมาเอา อันนี้ก็แม่นอันตักก็แม่น อันตักก็มี ติดพี่ยาวไปเอาอีกไหม เอาอีกอีกไหมลูกพี่ เห็นบ่พอบ่ อากาศร้อนอีหลีพี่น้อง บรรยากาศล่าสุด อันนี้แบบตักครับชนิดตัก เข้าไปเฝ้ามาขันว่าหมันมาลงหนองไงนี่เด้อเพิ่น
มาต้องปลาบึกนายกนี่ว่าซั่น แล้วก็โดดน้ำเด่นน้ำเนาะ
น้ำเป็นตะลึกแต่ครับ น้ำใสดีดีเป็นตาอาบดีครับ
นะโดดโลด บ่อลูกลากเก่าล่ะบ่อนายก
โอ้ยน้ำใสดีครับผมผมสิไปต้นเย็น
อันนี้แต่ปลาบึกต้มนี่ว่าซั่น
อันอันมองมองเพิ่นไปมืออันนี่เพิ่นรอบไปรอบสอง มารอบก่อนเพิ่นเพิ่นพาไปจังซี่แหละครับ ได้หลาย
พ่อใหญ่แหลมก็ไปเขาเนี่ย
ไป เดี๋ยวอัน
แล้วได้กินค่ะไอติมเราบอกพ่อ
ได้อยู่
นั่งอยู่ข้างหน้า
ผมบอกเพิ่นอยู่ว่าขันบ่ขันบ่ได้ก็เฝ้ามาเดี๋ยวมาเอาอยู่อันน้องนี่ <laughs> เพิ่นมักตึกแหมักว่านแห
เออนั่ง
หลายค่ะ
นะครับ
ไอติมแลนไปจอดเอารถแวะคนยางมาเอาเว้ย เอาติมพ่อใหญ่แหลมเนี่ยพ่อใหญ่แหลมอยู่หน้ารถ
แม่น เอ้ยข่อยนี่แล้วก็ไปน้ำเพิ่นนั่น
เอาติมแล้วเนี่ย
เพิ่นสิแวะมาที่ทางนี้ปีน่ะ มันกลับมา
ได้เราบอก
นั่งอยู่ข้างหน้ารถ
เขาให้ลูกให้หลานน้ำเนี่ยนี่
ได้บ่ได้ไป
เอาไปอีก
ได้ไปได้หน่อยอ่ะเอาบ่
เอาอีกเอาอีกเจ้ามาเอาไหมเอา
ไม้หลายเด้อปลาคอมันหมดแล้ว
ฝ้ามาเด้อฝ้ามาเด้อมาลงสางนี่ขันบ่คือ ก็ปลาบึกเพิ่นบอกมาปลาบึกขึ้นให้ปลาบึกหลาย งานไปว่านเหียครับผู้ขาบ่ได้ไปน้ำหมู่ครับรถ ค่าหน้างานอยู่ไปบ่ได้ เนาะถ้าเพิ่นอยู่นี่ล่ะ ถ้าบ้าน
เดี๋ยวก็บ่ไปพอที่ง่ายให้
บ่แม่นขาข่อยเปียว่ะ ข่อยสิลงนี่นี่บัดนี้บัดนี้เพิ่นบอกให้ลงนี่ได้ปลาบึกหลาย เออมีเอาตัวบักสี่ห้าโล เออนี่ลงหนองนี่เพิ่นว่าให้ลงหนองนี่ได้อยู่ เหียข่อยก็อยู่นี่แม่ข่อยจะเอานี่เลย ถ้ารถแล้วกัน เออว่านี่เสี้ยนเฮา อืมเพิ่นว่าปลาบึกอยู่นี่หลายเพิ่นให้อนุญาตให้ลงอยู่ เอาขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆโอ้ยเลี้ยงทีมงาน
เอาเอาเอาพูละอันแม่ เอาเอาหลายเด้อ
มึงอย่าไปเปิดเซเว่นตินี่ มึงไปเปิดร้านตินี่ โอ้ยดอกนี่ เออ เอาเอาไปกินได้อหามเอาไปเปิดร้านเด้อ เอาขอบคุณครับ
แม่ค่ะพ่อค่ะมาเอาไอติมไปกินค่ะ
แม่ค้าพ่อค้าน้ำเด้อครับเด้อ ประกาศจากเจ้าภาพนะครับ มาเอาได้สุข มาเอาได้ทุกคนครับมาเอาได้ทุกคนครับ
น้ำแข็งมาบ่ายสอง
พ่อค้าแม่ค้าประชาชนมาเด้อ
กำลังงงงเจ้าอยู่
บักกี้เอาไปหาบกระต้าหนึ่งผลว่างั้น
จักเบิ่งแล้ว ปุ่นไปเต็มกับสองอัน
เอาเหลือแต่แบบตัก เฮ้ยอันนี้มันกินง่ายสันแล้วว่าเป็นอย่างนี้
ไปเบิดเลยเบิดเนาะ
มันกินง่ายอันนี้กินง่าย
ไกลบ่ละมองนั่น
เนี่ย
เปิดยากเลยมัน
หึ
มองเขาไปหวานแหมันไกล
ไปอยู่ไม่ต้องไปดอกนี่ถ้าลงนี่ถ้าลงนี่
ร้อยเมตรนี่
นี่เพิ่นอนุญาตให้ลงนี่อยู่นี่
มองหวานแหสิ
เออ
บ้านมองไหนล่ะมีมองเดียว
บ่แม่นบ่แม่นมองนี้
ไปแล้วบัวไป
เขาเอารถปิกอัพมาหับกัน
เขาไปแล้วเขาสิฮอดแล้วเจ้าของตาเศร้าติ
ไปน้ำเขา
ไปหาเบิ่งที่เราไปบ่แม่นอัจฉริยะนะ
บรรยากาศแดดๆฮ้อนๆพี่น้องวันนี้คือฮ้อนคักแต่บุ ยายติ๋มเศร้าห่มอยู่นี่แหละทีมงานกันเลย โอ้ก็สร้างแม่งมีเลยเนาะ
ไปกินลีกินหยังหัน ไปลีกินหยังหัน
มองเราอยู่หันพอดีเลยมันห่มนี่ล่ะเราอยู่ถือมองเลยว่ามันเล่าลีเลยเรามองเราอยู่ดีคือหยังเนี่ย โอ้ยอากาศร้อนแห้งพี่น้อง ป้าอ้วน ไปจะพาลงหนองไงนี่ท่านนายกเพิ่นไปเพิ่นให้ลงอยู่ ให้หมู่เจ้าแล้วเอิ้นให้รถเขาแล้วกัน แหข่อยก็อยู่รถ
ไปน้ำเนี่ย ตัวใหญ่ที่เป็นไรหายแล้ว
โอ้ยสิไปน้ำเนี่ยหาที่แตกยังอยู่ใกล้ๆนี่แม่นี่แม่อยู่หม่องหมู่เจ้าอาบน้ำนี่แม่ นี่แม่ก็ย่างไปที่ล่ะ
ไม่ได้เห็นไหมนะ
เอ้ออยู่หม่องหมู่เจ้าอาบน้ำนี่ล่ะ
ผมที่ผมที่ไล่ปลาให้แต่ว่าไม่เป็นดิ
แต่ว่าน้ำแต่ว่าหนองกวางวะ โอ้ยยังมี ขาข่อย เป็นแผลสันนี่นี่ข่อยเลยบ่อยาก ไปน้ำเพิ่นเพราะว่าหม่องเพิ่นไปมันน้ำมัน น้ำเป็นดำๆจังไดดอก บรรยากาศช่วง เที่ยงครับพี่น้อง ขึ้นได้แล้วล่ะรถ รถลำโพงครับเอารถไถลากสองเทียขึ้นได้แล้วครับ มาหมวนน้ำกันครับคืนนี้ครับพี่น้องครับร้านพ่อค้าแม่ขายกลับมากันแล้วครับ ของมาลงแล้วเริ่มทยอยมาลงร้านลงของแล้วครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณท่าน นายกกับทีมงานหลายๆครับเลี้ยงไอติม ทีมงานของเขาเอา ถ้าหย่อโสตายแล้วเนี่ยเบาหวานขึ้นพันกว่าบ่นี่มัน
โอ้ยเบาหวานบ่ขึ้นดอกไอติมยี่ห้อนี้
เบาหวานขึ้นพันกว่าบ่นี่จะกินข้าวกินเนี่ยนะ
ค่าน้ำตาล
เขาเฮ็ดเบาหวาน
บ่นี่บ่มีค่าน้ำตาลหรอกคุณ
เอาขอบคุณหลายๆครับผมพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีบ๊ายบายพูน